วงการผ้าเหลืองไม่เคยแผ่วนะครับล่าสุดเจ้าวาดวัดม่วงเปิดใจแจงปมเงินสด 10 ล้าน และทองคำที่หายไปมูลค่ากว่า 12 ล้านบาท วอนคนร้ายนำเงินกลับมาคืน บอกว่าตั้งใจจะถอนเงินมา เก็งกำไรในทองคำเพื่อนำเงินไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับในขณะที่พระลูกวัดอย่างพระนิทัศน์ที่เป็นอดีตมือขวาเนี่ยออกมาพูดในรายการโหนกระแสนะครับบอกว่าเจ้าวาดตอแหลครับอ้าวแรงมากๆนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่สรุปให้ฟังในคลิปนี้นะครับล่าสุดครับทางพระราชวัชรพัฒนาธรนะครับหรือว่าเจ้าวาดวัดม่วงเปิดใจ บอกว่าหลังจากเกิดกรณีที่เงินสด 10 ล้านบาท แล้วก็ทองคำแท่งเนี่ยน้ำหนัก 250 บาท เป็นมูลค่าประมาณ 12 ล้าน รวม 2 อย่างเนี่ย22 ล้านกว่าบาท หายไปจากกุฏิครับก็เลยเข้าแจ้งความที่สน.เพชรเกษมเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน โดยเจ้าอาวาสเนี่ยเปิดภาพหลักฐานบริเวณประตูเนี่ยมีร่องรอยของการถูกงัดแงะเพื่อยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่ากุฏิถูกโจรขึ้นจริงๆครับยืนยันบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดนั้นเป็นทรัพย์สินส่วนตัวที่สะสมมาจากการปฏิบัติกิจของสงฆ์ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่บวชมาเก็บสะสมเงินทีละเล็กทีละน้อยครับแล้วก็นำไปซื้อทองคำแท่งเพื่อเก็งกำไรจากคำแนะนำของลูกศิษย์คนสนิทยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเงินบริจาคหรือทรัพย์สินของวัดแต่อย่างใดเจ้าวัดวัดม่วงครับบอกว่าเงินบริจาคของญาติโยมที่เป็นทรัพย์สินของวัดเนี่ยอาตมาก็เก็บไว้ในตู้เซฟภายในกุฏิล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาซึ่งไม่มีอะไรหายไปแต่ที่หายไปเนี่ยเป็นทองคำหนัก 250 บาทที่อาตมาวางไว้นอกตู้เซฟเพราะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวซึ่งวางทิ้งไว้แบบนี้มาโดยตลอดส่วนเงินสด 10 ล้านบาทเนี่ยอาตมาก็เป็นคนไปเบิกเองจากบัญชีส่วนตัวเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาบัญชีธนาคารของ LH Bank สาขาเซ็นทรัลศาลายานะครับซึ่งอาตมาเนี่ยไปกับนายเดียวคนขับรถส่วนตัวแค่ 2 คนหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาที่วัดโดยเงินถูกใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางสีเทาและอาตมาก็เป็นคนลากกระเป๋าเนี่ยขึ้นไปเก็บไว้บนกุฏิเองซึ่งวางไว้ใกล้ๆกับกองทองคำแท่ง 250 บาทแถวๆตู้เซฟโดยมีผ้าคลุมไว้อีกชั้นครับจากนั้นเนี่ยอาตมาก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้สนใจอะไรเพราะมั่นใจว่าไม่หายคงไม่มีใครเข้ามายุ่งยากอย่างแน่นอนนะครับที่ถอนเงินสดวางไว้ทิ้งแบบนี้เนี่ยเพราะว่ารอที่จะนำเงินไปลงทุนซื้อทองคำเก็งกำไรตามคำแนะนำของไวยาวัจกรครับสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยอาตมาก็ตั้งใจที่จะนำเงินแล้วก็ทองคำทั้งหมดที่เก็บไว้เอาไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารภายในวัดเจ้าวาดวัดม่วงกล่าวอีกนะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ได้สงสัยใครเลยครับเพราะปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครขึ้นมาบนกุฏิของอาตมาและอาตมานั้นก็ล็อกประตูอย่างแน่นหนาหลายชั้นแต่ว่าที่ผ่านมาครับเคยมีเด็กวัดเข้ามาขโมยของในกุฏิจับได้หลายครั้งแต่ครั้งนี้อาตมาเนี่ยไม่มั่นใจว่าตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้หรือไม่เพราะว่ากล้องวงจรปิดภายในกุฏิเนี่ยอาตมาเนี่ยแหละเป็นคนเอากระดาษไปปิดเอาไว้สาเหตุที่ปิดกล้องวงจรปิดเอาไว้เนื่องจากกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวในเวลาพักผ่อนไม่ต้องการให้ภาพส่วนตัวอย่างเช่นการนอนการเปลี่ยนจีวรถูกเผยแพร่ออกไปสู่ภายนอกนะครับเจ้าวาดเนี่ยระบุว่า ไม่ได้มีเจตนาปิดบังซ่อนเร้นพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่และอยากวอนให้คนร้ายเนี่ยนำเงินและก็ทองคำแท่งเอามาคืนอาตมาเถอะอาตมาเนี่ยตั้งใจจะนำทรัพย์สินส่วนตัวเหล่านี้ทำบุญให้กับพระพุทธศาสนาและอาตมาก็พร้อมให้อภัยนะครับส่วนกรณีที่พระลูกวัดเนี่ยฮะซึ่งก็คือพระนิทัศน์เป็นอดีตมือขวานะครับที่ออกมาพูดถึงอาตมาในทำนองเสียหายว่าอาตมานั้นนำทองบริจาคและนำเงินบริจาคของญาติโยมเนี่ยไปซื้อทองเก็งกำไรหาว่าทรัพย์สินเนี่ยหายไม่จริงบ้างอาตมาก็ไม่อยากให้นักข่าวไปฟังอะไรจากพระรูปนี้มากนักเพราะพระรูปนี้ชอบมีปัญหาและชอบหาเรื่องอาตมาบ่อยๆเพราะไม่พอใจอาตมาที่เข้าไปว่ากล่าวตักเตือนเพราะพระรูปดังกล่าวเคยมีคดีเกี่ยวกับสีกานะครับพอสตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับในขณะที่แขกอ่านข่าวเนี้ยในเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วก็ปล่อยเสียงของเจ้าวาดเนี่ยพระนิทัศน์เนี่ยนั่งอยู่ตรงข้ามแขกเลยครับรอเข้าโหนกระแสแขกก็สังเกตพระนิทัศน์ก็มองจออยู่ตลอดนะครับจบข่าวนี้ก็เลยได้มีสอบถามว่าพระนิทัศน์เนี่ยมองยังไงซึ่งพระนิทัศน์ก็บอกว่าเจ้าวาดวัดม่วงเนี่ยตอแหลคือพูดแบบนี้เลยนะพูดออกอากาศเนี่ยเราก็ตกใจมากๆแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดตัวเองเนี่ยเกี่ยวกับสีกาจริงอ่ะทำไมยังนั่งอยู่ตรงนี้ล่ะปกตินะถ้าเกี่ยวกับสีกาเนี่ยต้องออกไปแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าบัญชีวัดเนี่ยมี2บัญชีจริงก็คือมีบัญชีของวัดแล้วก็มีบัญชีส่วนตัวแต่ก็เป็นเจ้าอาวาสที่คุมคนเดียวและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาไปกิจนิมนต์ต่างๆหรือไปที่ต่างๆเนี่ยได้เงินมาเท่าไหร่เพราะว่าไม่เคยบอกใครเลยอันนี้คือสิ่งที่พระนิทัศน์โกรธมากๆครับแล้วก็เถียงกันเรียกว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยตรงข้ามกับสิ่งที่เจ้าวาดพูดคนละเรื่องเลยครับแต่ก็ไม่รู้กันแน่ว่าท่านไหนพูดจริงนะครับคราวนี้ครับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่วัดม่วงครับไปพบกับเจ้าอาวาสเพื่อสอบถามเรื่องของปมเงินแล้วก็ทองหายนี่แหละซึ่งขณะที่สำนักพุทธลงพื้นที่นะครับทางคณะกรรมการวัดก็ได้ประชุมคณะสงฆ์พอดีผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าในที่ประชุมเนี่ยได้พูดถึงพระนิทัศน์ที่เคยกล่าวหาเจ้าอาวาสเป็นคู่กรณีที่ถูกเจ้าอาวาสเตือนเรื่องทำกิจของสงฆ์มั่วสุมสีกาจึงกลายเป็นแค้นส่วนตัวหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอเจ้าวาดชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับมีรายงานด้วยว่าการประชุมสงฆ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการลงมตินะครับอย่างเป็นเอกฉันท์เพื่อที่จะขับพระนิทัศน์เนี่ยออกจากวัดส่วนประเด็นเรื่องเงิน10ล้านและทองคำ250 บาทที่หายไปเจ้าอาวาสวัดม่วงก็ยืนยันบอกว่าเงินหายไปจริงเป็นเงินที่สะสมมานานจากกิจนิมนต์แล้วก็เตรียมเอาไว้ทำบุญวันเกิดมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและเตรียมไปซื้อทองเก็งกำไรภายหลังจากเจ้าอาวาสวัดม่วงได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธแล้วนะครับก็พาไปที่กุฏิเพื่อชี้จุดที่ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยหายไปตอนนั้นก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนร่วมสังเกตการหลังจากที่พูดคุยเสร็จครับทางสำนักพุทธก็กลับออกจากวัดไปโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อครับทางเจ้าวัดวัดม่วงเนี่ยชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอีกนะครับว่าปัจจัยที่เบิกมาจากธนาคารจะนำไปทำบุญวันเกิดและแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยใช้เงินหลักล้านนะครับสำหรับเงินจำนวนมากที่หายไปยืนยันว่าเป็นเงินของตัวเองสะสมมานานกว่า40 ปี โดยจะแบ่งออกเป็นบัญชีส่วนตัวและบัญชีของวัดอย่างชัดเจน ซึ่งตัวเองมีทรัพย์สินเนี่ยประมาณ 20 กว่าล้านบาท เบิกครั้งละ 10 ล้าน หากเป็นทรัพย์สินของวัดเนี่ยก็จะมีกรรมการวัดกำกับดูแลในกรณีที่เบิกจ่าย ส่วนการก่อสร้างเจดีย์ที่ตัวเองจะสร้างพระทองคำจะต้องใช้ทองคำแท่งในการหล่อพระก็เลยเบิกเงินครั้งแรก 10 ล้าน เพื่อไปซื้อทองคำหนัก 300 บาทเอามาเก็บไว้แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสูญหายไป 50 บาท โดยไม่ได้แจ้งความ เพราะไม่อยากให้เกิดความยุ่งยาก ประกอบกับทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยเป็นของตัวเองอยู่แล้ว จนกระทั่งครั้งนี้ครั้งที่ 2 ไปเบิกเงินสดมาอีก 10 ล้านบาท เพื่อนำไปซื้อทองคำแท่ง เพราะคิดว่าจะเอาทองเนี่ยมาไว้เดี๋ยวทองมันจะขึ้นราคา แต่ไม่ทันจะนำไปซื้อครับ เงินก็หายไปพร้อมกับทองซะก่อน ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ได้คิดจะแจ้งความเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหลืออะไรแล้ว ก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจ ยืนยันว่าทรัพย์สินหายจริง 100% ครับ เมื่อถามถึงพระนิทัศน์พระลูกวัดที่ออกมาให้สัมภาษณ์กล่าวหาเจ้าอาวาสเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าอาวาสวัดม่วงก็ตอบด้วยน้ำเสียงโมโหครับว่าพระนิทัศน์นี่รอเวลานี้มานานกว่า 10 ปี เพื่อกล่าวหาว่าตัวเองเป็นพระไม่ดีทุกเรื่องเลย ซึ่งที่เกิดความแค้นเนี่ยก็มาจากที่เรื่องที่ตัวเองนั้นไปตัดชื่อพระนิทัศน์ออกจากวัดม่วงนั่นเองนะครับในขณะที่พระนิทัศน์เนี่ยเชื่อสนิทใจเลยว่าเงินมันหายทิพย์เงินไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่จะไปอยู่ไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ เรื่องนี้เริ่มจะซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราก็ได้รู้กันนะตอนนี้นะครับว่าเงินส่วนตัวของเจ้าอาวาสในการเป็นพระเนี่ยเยอะนะฮะ20 กว่าล้านมีทองคำอีก ก็ถือว่าว้าวเยอะมากๆเหมือนกัน